วันนี้เรามาอยู่ที่อาจุมม่า Grill นะครับ สาขารามอินทราเป็นช่วงเย็นวันเสาร์ที่คนเยอะมากๆเลยนะครับ มีคนมาต่อคิวรออยู่แล้วนะครับ หลายคิวเลย โชคดีนะครับที่มีเพื่อนมารอต่อคิวก่อนนะครับ พี่ดิวก็เลยสามารถเข้ามาทานได้เลยนะสำหรับอาจุมม่า Grill นะครับ เขาจะมีเมนูอาหารให้เยอะมากๆเลยนะครับ มีเป็นร้อยรายการเลยนะ มีทั้งเมนูเนื้อวัวนะฮะ เนื้อหมูแบบทะเลก็มีนะครับ ตัวกระทะจะเป็นกระทะทองเหลืองนะฮะ หรือจะเพิ่มเป็นกระทะแบบปิ้งย่างก็ได้นะครับ จะมีเมนูพิเศษนะครับที่สั่งเพิ่มได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเมนูที่ต้องไปบริการตัวเองนะ ก็ไปหยิบตามเคาน์เตอร์บาร์นะฮะ แล้วก็ในตู้นะครับที่แช่เอาไว้นะครับส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะฮะ มีแบบเป็นสไตล์เกาหลีอะครับ ที่มีแบบปรุงได้นะฮะ เด็กๆก็มาย่างพวกมัสเมโล่ได้นะฮะ มีช็อกโกแลตให้เราจิ้มด้วยครับ ในบาร์อาหารนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเลือกหยิบได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเต้าหู้เป็นเส้นนะครับ รวมถึงเนื้อต่างๆนะครับ มีเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ทะเลด้วยนะครับ ที่สำคัญมีกุ้งแม่น้ำด้วยนะ ส่วนเมนูน้ำก็บริการตัวเองนะครับ มีน้ำให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ สำหรับอาจุมม่า Grill เนี่ย เมนูเขาเยอะจริงๆนะครับ สำหรับเมนูที่อยู่ในตู้แช่นะครับ ถาดสีดำจะเป็นเนื้อวัวนะครับ จะเป็นส่วนต่างๆของเนื้อวัวนะครับ และตู้แช่ที่เป็นถาดสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเมนูของเนื้อหมูนะครับ มีทั้งสันคอนะครับ สามชั้น แล้วก็ส่วนต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็เลือกหยิบกันได้เลยนะครับ แล้ววันนี้พี่ดิวก็มาทานกันสามคนนะครับ ส่วนกระทะเนี่ยเขาให้เปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะคิดเงินเพิ่มด้วยนะ สำหรับกุ้งดองซีอิ๊วจะเป็นเมนูพิเศษนะ ต้องสั่งกับพนักงานเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลย ตอนนี้กระทะของพี่ดิวก็เปลี่ยนเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ สำหรับไอศครีมนะครับก็มีหลายรสมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกตามใจชอบเลยสำหรับอาจุมม่า Grill นะครับจะเป็นบุฟเฟ่นะครับต่อหัวนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรวมเน็ตที่สามร้อยสิบเก้าบาทนะครับเป็นบุฟเฟ่แบบไม่จำกัดเวลาด้วย และท้ายคลิปนี้พี่ดิวจะพาเข้าไปร้านอาจุมม่า Grill นะครับที่อยู่ในซอยรามอินทราเก้าสิบเอ็ดนะครับ